ขอบคุณครับ นะฮะก็ ขออนุญาตสักนิดนึงนะเพราะว่าเนื่องจากแฟนคลับไม่ค่อยได้เจอกันนะฮะก็ วันนี้นานๆทีจะได้ร้องเพลงแบบนี้นะครับผมก็ดีใจมากครับ แล้วก็วันนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณอาชาติชายด้วยนะครับที่วันนี้ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ขอให้บ้านหลังนี้นะครับผมเป็นบ้านที่แสนสุขของครอบครัวโชคสุขนำชัยตลอดไปด้วยนะครับผม เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ กันประทับใจมากแล้วก็เป็นเพลงที่กันชอบมากๆเพลงหนึ่งเลยนะครับ จะบอกว่าทุกครั้งที่กันได้ร้องเพลงนี้ก็จะมีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจถ้าเกิดจะดีใจจะมีความสุขมากขึ้นถ้าทุกคนช่วยกันร้องตามนะครับผมข้างๆหัวใจครับ พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้ กันไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา หากให้คิดนั้นลำบากหากได้ใกล้ชิดกัน เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสที่ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ วันนี้เธอมาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดาว่ารักนั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับเธอในอย่างนี้ ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากอยู่ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม แม้เธอจะมองกัน เช่นไร ไม่รักฉันหรอก ข้างหัวใจ
โอ้โห ตอนนี้อาจจะขึ้นไปได้ยัง
ได้แล้วครับเชิญครับคุณอา
ได้แล้วโอเคนะสุภชัยปลาเผา
ครับผม ขอบคุณครับ
คนอะไรชื่อขีปนาวุธ เห็นอย่างนี้แล้วก็ดีใจแทนกันที่ทุกคนรักเพราะรักเด็กคนนี้แล้วนะครับเด็กคนนี้จริงใจท่านไม่เชื่อดูนะครับขนาดแค่สายตามองปั๊บเขาดื่มน้ำเขาไม่สนใจแฟนคลับเลยครับ เขาบอกให้ไปดูตอนนี้ดูเดอะสตาร์หกย้อนกลับมาเนี่ยนะเห็นเขาแล้วก็มีความสุขผมจำรอบที่เขาร้องร้องเพลงร็อกได้ไหมโอ้โห มีความสุขกับเขามากนะครับเกิดมาเป็นผู้เป็นคนเลย แล้วหลังจากนั้นพอเขามาเปิดถึงไหนถึงกันทุกคนฮือฮาครับเขาทำท่า action เหมือนบี้ปั๊บแล้วก็บอกเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้ว่าที่บี้เนี่ยไม่ได้ act หรอก เราเป็นแฟนจริงเราต้องจำนี่ครับเชิญครับเชิญครับการจริงใจกับทุกคนนะครับเห็นว่าการจะคว้าของใหญ่ๆก่อน เมื่อกี้แกแกเล่นน้องสาวผมไว้น้องหนึ่งนะเล่นตัวใหญ่ขาใหญ่เล่นไว้เยอะเล่นไว้เยอะน้องก็จะเอาคืน จับมือได้ครับอ่าจะเห็นว่าพี่กันมีหกนิ้วนะครับ โอเคนะครับ เอ่อแม้กระทั่งเหงื่อของกันเนี่ยครับเห็นด้านหน้าผมอยู่ใกล้ๆน้องกันเนี่ยจะเห็นนะครับด้านหลังครับเห็นไหมครับหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ไฟนะครับ โอกาสนี้กันยังมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
นะครับ
ชิ้นสำคัญมาก
ผมมีอีกเหรอครับ
นี่
อ๋อ
เมื่อกี้ผมรู้แล้วที่วันนั้นคุณไปเล่นคอนเสิร์ตคุณบอกว่า ตูมตามเจ็ดอย่าหวังมากบกันแต่ในที่สุดครับความหวังของเดอะสตาร์เก้าเมื่อกี้เป็นไงครับ แล้วคงไม่แปลกใจนะครับว่าใครเป็นคนสั่งให้โฆษณาขณะที่เขาดาวพัทยา น้องชายครับ สั่งคุณประวิตรเลยถ้าพี่ชายผมออกมาปั๊บหัวโบนไม่ต้องออก นี่คือความจริง ฮากระจาย อิทธิพลของน้องทิวคุณขอร้องทีนะ
เอาเลยครับ
ขนาดขนาดเจ้ากบมายังเหยียบเอฟเฟกต์ไม่เท่าไหร่ยังกรี๊ดให้รู้บ้าง คนกำลังตามมาเอ้ยขอเชิญของขวัญหน่อย มีของขวัญสำหรับจากใจกันเดอะสตาร์ด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับผม
นี่ท่านจะเห็นนะครับว่าศิลปินแขกรับเชิญของกันนั้นจะต้องเป็น labor ทุกคนในที่สุดก็จะเปิดเผยตำแหน่งจริงออกมา ก่อนหน้านั้น
ไม่คือเรามีอะไรก็ช่วยกันทำมาหากินครับ
อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจน
ครับผม
ขนาดผมเป็นผู้อำนวยการยังต้องมาหากินแบบนี้เลยครับ
<laughs> ใจไงฮะเรา มีหัวใจ
ไอ้ไอ้ทุบๆอย่างเงี้ยของโตโน่ครับ ไอ้แบบไอ้แบบอกเนี่ยของพี่เขาของพี่เขาแต่ถ้าเหวี่ยงไปข้างหน้าเนี่ยของกัน
ผมว่าเรามอบของขวัญให้กับเจ้าภาพดีกว่าครับ เรามอบของขวัญให้กับเจ้าภาพดีกว่าครับ
ครับเชิญครับมีมีมีคนจะมาร่วมตัดด้วยนะคุณคุณเชิญเดอะสตาร์เก้าเลยดิ
จริงครับ
คุณเตรียมใจมาดิครับตัดให้นี่ด้วยฉลองบ้านใหม่ฉลอง Happy New Year ขอบคุณทุกคนที่รักกัน ผมพูดได้หมดเลยครับเพราะมันมีกล้องจับไปที่จอนะครับ
ครับไม่มีเขียนอยู่แค่ Happy New Year ที่เหลือเขามั่วตลอดครับ
ขอบใจมากหลานรักไอ้ที่ไอ้ที่มาวันนี้ก็นอกจากกันแล้วก็ให้มามั่วตรงนี้แหละ คนละมุกเอามีมีมีเรื่องในโอกาสปีใหม่ด้วยนะครับและขอบคุณแฟนๆที่รักกัน
แต่มีกลอนบทหนึ่งจากคุณอาครับแต่งขึ้นมา
สดๆเลย
ครับผม
นะครับ
นั่นคือ
นั่นคือเห็นกล่องนี้ดีใจได้ความหมาย ยิ้มสยายพาใจให้สุขสันต์ทำเหมือนหนาวเขาจับตัวให้ได้กัน เอาไม้ติ้มฟันร้องเพลงเพราะสนองตัว โอ้ ไม่แน่จริงไม่เป็นเบอร์หนึ่งสุพรรณหรอก
นะครับผมคุณอาผมได้แต่แบบนี้แหละครับข้างๆครูๆไปเรื่อยๆครับ
จึงไม่ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเพลงข้างๆหัวใจจึงดังทำไมเหวี่ยงจึงดังมากนะครับเพลงหน้านะครับเขากำลังโปรดิวกำลังเขียนเลยนะครับเพลง ทุ่มทิ้ง
ครับ
อ้าวคุณเชิญทันทีที่ผมอยากอยากเจอน้องคุณมาก
อ่าเชิญน้องทิวครับ
โอ้เมื่อกี้ไปเห็นซ้อมที่บ้านนึกว่าร้องจบเพลงร้องแบบโตโน่เลยไปงานไหนจะขึ้นเพลงขึ้นเพลง
ให้เกียรติพี่ชายผมด้วยพี่คุณอาครับ
พ่อแม่ก็ลุ้นโอ้โหเห็นลูกเห็นลูกคนเล็กได้ดอกกุหลาบดีใจจะตายวันลูกที่ทำบุญบ้านเนี่ย คุณดูนะคนจะโชคดีเนี่ยหนึ่งเดอะสตาร์หกนะเขียนขึ้นไปงี้นะไอ้น้องนี่ไอ้หลานนี่จะเดอะสตาร์เก้ามันจะลงมาแบบนี้เลย มันจะม้วนมันจะม้วนเอาเลขหกขึ้นไปเลย คุณดูนะครับคนอะไรนะครับหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแพะกับแกะ
ครับเริ่มที่การตัดเค้กนะครับผม
เชิญเลยเชิญเลยผมหมดมุกแล้วผมมาแค่นี้ ต่อไปเป็นหน้าที่ของคุณสองคนพี่น้อง ไหนๆคุณก็บอกเขาไปแล้วคุณร้องเพลงสุดท้ายไปแล้วมันก็เหลือแต่จบ happy ending คุณสองคนทำให้ happy เลยดิ เอาภาพจำหน่อยภาพจำภาพจำภาพจำ
คุณอาคุณกัลยาไปแป๊บนึงครับคุณอา
เอานี่ไม่ได้ อ่า ขึ้นบ้านใหม่ด้วยไงครับขึ้นบ้านใหม่ดีใจด้วยแล้วก็ happy ใช่ตอนนี้เจ้าภาพบอกแล้วว่าให้การช่วยตัดเลย
อ๋อได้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 ตก
เมื่อกี้ไปคุยมาแล้วไอ้ที่ไม่สื่อให้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าสคริปต์เนี่ยใครเขียนไม่มีใครเขียนเขียนด้วยหัวใจเลย
เลยมาอีกแล้ว
หนึ่งพี่ชาติชายบอกว่า ขอให้มีความสุขทุกคนและเป็นตัวแทนทีเพราะศูนย์รวมดวงใจนอกจากเจ้าภาพแล้วเนี่ยตอนนี้กันก็ถือว่ามาด้วยความสุขของทุกคนขอให้กันได้ช่วยเป็นสื่อกลางนำความสุขนะครับ
ได้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับผม ตัดเค้กก้อนนี้เพื่อเป็น ของขวัญนะครับสำหรับวันปีใหม่ให้กับบ้านหลังใหม่หลังนี้ด้วยนะครับผมขอให้ครอบครัวโชคสุขตำชัยนะครับผมมีบ้านที่แสนสุขอย่างนี้ตลอดไปนะครับมาทิว
ครับ ครับ อ่า เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้ไอ้โทษนะโทษนะโทษนะไอ้ตอนที่ผมส่งมุกดื้อๆไปเนี่ยโกรธผมไอ้ที่ส่งมุกไม่เอาไหนให้น้องเนี่ยอย่างเงี้ยชอบ
ไม่ไม่ น้องชายกับพี่ชายเหมือนกันครับเพราะว่าดูจากเดอะสตาร์ตอนที่ผมเข้าไปใหม่ๆนะฮะ
อ่า เฮ้ยแต่แต่เข้าไปใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ต้องไปล้างหูนะ แล้วดูนี่เลยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยลอยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว มันคนละเวลาตอนนั้นยังต้องไปดูแลนี่ถ้าเข้าไปติดปั๊บเกลาได้เลยเกลาได้เลย เอาจัดการแต่เค้ก
มาช่วยกัน
เอาช่วยกันดิทำมาหากินเลยดิ เอาภาพจำหน่อย
นะครับ โอเค
อีกหน่อยอีกหน่อยขอภาพขอภาพขอภาพ ขอมอบความสุขให้กับทุกท่านจากใจกันเดอะสตาร์และครอบครัวอุ่นใจเอื้อนะครับพร้อมด้วยขอบคุณคุณชาติชายนะครับขอบคุณมากที่เป็นเจ้าภาพขอบคุณแฟนคลับ
สวัสดีใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับในโอกาสนี้นะครับผมต้องยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้ นะครับขออนุญาตให้การได้พักผ่อนแล้วขอบคุณทุกท่านที่มาสุพรรณสุพรรณบุรีหน้ามาครับสิบหกถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดนะครับยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้างานมังกรอุทยานมังกรสวรรค์นะครับ แล้วมาสุพรรณเรารักกันนะครับในโอกาสนี้เนี่ยเราคงไม่ได้บอกว่าจบแต่เจ็บหรือเจ็บแต่จบแต่เราบอกว่าเราจบเพราะเราจะไปต่อกันใหม่ในซีนโอกาสที่เหมาะสมครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จบแค่นี้เหรอ